ขอขอบคุณเพจผู้แปลกิวี่มังงะสบายๆเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย Let's go ก็เข้าใจว่าตอนแรกที่เธอมาหาฉันเนี่ยเพราะเห็นว่าตระกูลของเราน่าจะมีผลประโยชน์ต่อกันแต่พอตอนนี้ฉันว่าเธอน่ารักมาก ไม่รู้ว่าหลักฐานที่มีอยู่ในมือนั้นมันจะเหลืออยู่อีกกี่ชิ้นแต่ฉันจะให้พี่สุเหลียงไปหมดไม่ได้หรอกนะ ไม่งั้นแม่ของเขาคงจะไม่ยอมปล่อยฉันไปง่ายแน่ แม่คะหนูคิดถึงแม่จังเลย หืม เวยเวยขาเธอเป็นไงบ้าง ขาฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังมีเจ็บอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองพี่เหลียงเฉินมา พี่เหลียงเฉินเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแฮะเมื่อก่อนแต่งตัวไปจะตายไปไม่ใช่หรอ พอดีว่าช่วงนี้พี่คิดอะไรออกน่ะก็เลยกลับบ้านไปช่วยงานที่บ้านหน่อย พี่เหลียงเฉินนี่พี่คือทายาทของตระกูลเหยจริงเหรอคะ อืมเมื่อก่อนแม่ฉันอยากให้เป็นคนธรรมดาน่ะฉันก็เลยไม่ได้คิดถึงทรัพย์สมบัติของที่บ้านอะไรมากนักแต่ว่าปู่ไม่ยอมปล่อยฉันเลยนะสิ ตอนนี้ฉันคิดได้แล้วนะฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้และจะได้ปกป้องคนสำคัญของตัวเองได้นะสิ เวยเวยแม้ว่าเธอจะปฏิเสธฉันแต่ว่าฉันจะปกป้องเธอไว้อย่างถึงที่สุด อือฮึดีจังเลยรู้สึกเหมือนว่ามีแม่อยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย ช่วงนี้เธอทำกับข้าวกลับไปเรียนคงไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่ช่วงนี้ฉันก็ไม่ค่อยยุ่งด้วยงั้นเดี๋ยวฉันจะมาทำกับข้าวให้แล้วก็คอยส่งเธอไปโรงเรียนดีไหม เวยเวยอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กแต่ตราบใดที่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันจะต้องทำให้เธอสามารถพึ่งฉันได้ ได้สิคะฉันกำลังคิดไม่ตกเรื่องนี้อยู่พอดีเลยมีพี่นี่ดีจริงๆเลยนะคะ รีบกินเถอะก่อนหน้านี้ฉันคิดมากเกินไปเลยไม่ได้ดูแลเธอดีๆ พี่ทำดีที่สุดแล้วค่ะจริงๆนะ งั้นเราเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วกันนะเธอจะเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดของฉันเลย ไม่เจอกันหลายวัน ไม่รู้ว่าขาของเวยเวยจะดีขึ้นหรือยังนะ ยายบองนี่ใจดำสมัดเลยอ่ะ ไม่เห็นจะส่งข้อความมาหาฉันสักอันเลย นี่ฉันต้องรู้ก่อนอีกแล้วเหรอ ไม่อย่างนั้นยายบองนั่นต้องหนีไปแน่เลย ฮัลโหล พี่ซูเหลียง ทำไมพอฉันกำลังจะไปมหาลัยนี่เขาถึงได้โทรมาพอดีเลยนะ ขาเป็นไงบ้างนี่เธออยู่ที่บ้านหรือเปล่า ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่เยซูเหลียงนี่เขาคิดอะไรอยู่กันแน่นะ ได้ข่าวมาว่าเขาเป็นคนคาสโนวาตัวพ่อเลย เขาจะมาหลอกเวของฉันหรือเปล่าเนี่ย อย่าหนีไปไหนล่ะ อีกเดี๋ยวไม่นานฉันก็จะกลับแล้ว ถ้าฉันรู้ว่าเธอไม่เชื่อฟังแล้วก็ฉันจะ โอเค เดี๋ยวกลับค่อยว่ากันนะคะ ฉันต้องเขียนแบบแค่นี้ก่อนนะ เพิ่งจะไม่ได้เจอกันไม่กี่วันเอง ทำไมเขาถึงได้พูดอะไรแบบนี้ออกมานะ เขินชะมัด เวยเวยนี่เธอตกหลุมรักซูเหลียงขึ้นมาจริงๆแล้วงั้นเหรอ ฮะ ดูท่าทางของเธอแล้วเนี่ย เหมือนกับว่ากำลังเขินเขามากเลยนะเนี่ย เปล่าซะหน่อย พี่พูดอะไรเนี่ย ฉันกับตระกูลเยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน นี่พี่น่าจะรู้ดีไม่ใช่หรอ ใจเธอรู้ดีก็พอแล้วล่ะ ฉันกลัวว่าเธอจะเสียเปรียบ เธอก็รู้ดีว่าพวกคนรวยๆมักจะทำยังไงกับผู้หญิงไม่ใช่หรอ ที่พี่พูดก็ถูก ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาเท่านั้น ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน ก็ไม่มีวันจะคู่ควรกับเขาหรอก เวยเวยจะไปเรียนแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ เดี๋ยวพี่พยุงไปดีกว่าไหม สถานการณ์แบบนี้น่ะ มาอีกแค่ครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วล่ะ อย่าเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ฐานะของพี่เนี่ยกลายเป็นทายาทของตระกูลเหอแล้วนะ พี่ต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองไว้ อย่างดีนะรู้หรือเปล่า ผู้ชายที่พยุงยายอุ๋ยเหวยนี่เป็นใครกันนะ ดูท่าทางเป็นคนมีเงินซะด้วยสิ เอ๋นั่นคุณชายเหอเหลียงเฉินทายาทตระกูลเหอไม่ใช่เหรอ ที่รวยๆอ่ะ ตอนที่พ่อฉันไปร่วมงานเลี้ยงอ่ะ พ่อฉันเคยเจอเขาอยู่ครั้งหนึ่ง ดูท่าทางน่าจะใช่นะ ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนติดดินมากเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจกลับไปช่วยงานครอบครัวแล้ว รุ่นพี่คะตระกูลเหอที่ว่านี่เหอไหนเหรอคะ เธอไม่รู้จักตระกูลเหองั้นหรอ เขาเป็นตระกูลที่ทำธุรกิจก่อตั้งมานานกว่า100 ปีแล้วนะ รวยมากๆเลยล่ะ ยายชั้นต่ำอุยเหวยทำไมมันถึงได้โชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเยซูเหลียงรู้ว่าเยนนี่จับปลาสองมือแล้วก็เขายังจะดีกับมันอยู่ไหมนะ นี่ใจกล้าหน้าด้านขนาดนี้เลยเหรอฉันจะต้องช่วยพี่ซูเหลียงฉีกหน้ากากเยนนี่ออกมาให้ได้เลย ลูกสาวตระกูลอู่นั่นน่ะยายนั่นตามเธออยู่หรือเปล่า หืม ยายนั่นหาวิธีกลั่นแกล้งฉันอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ ถ้าอยากตามนะก็ตามเลย เพราะตอนนี้ที่มหาลัยก็ไม่มีใครยอมช่วยนางแล้ว ก็จริงนะ ดีนะที่เหวยฉลาดอ่ะ รู้จักวิธีเอาตัวรอด ก่อนหน้านี้ฉันคิดแต่ว่าจะปกป้องเธอยังไงดี แต่พอเห็นตอนนี้แล้วมันก็ดีนะ เวยเวยนี่ใครอ่ะ อ๋อ นี่มันทายาทของตระกูลเหอไม่ใช่หรอ ทำไมดูท่าทางสนิทกับเวยเวยจังเลยอ่ะ หวัดดี ฉันชื่อเหอเหลียงเฉิน เป็นพี่ชายของเวยเวยน่ะ เธอคือซูหวาน เพื่อนของเวยเวยใช่ไหม เวยเวยเล่าให้ฉันฟังบ่อยน่ะ สวัสดีค่ะ งั้นตั้งใจเรียนนะเวยเวย พี่กลับก่อนเดี๋ยวเลิกเรียนแล้วพี่จะมารับ โอเคค่ะ กลับดีๆนะคะ ขาของเวยเวยยังไม่หายดีน่ะยังไง พี่ฝากเธอดูแลเวยเวยด้วยนะ อ๋อ ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณชายตระกูลเหอนี่ทำไมเขาน่ารักจังเลยอ่ะ ทั้งหล่อทั้งสุภาพ ยายเพื่อนคนนี้นี่ทำตัวเหมือนสาวๆวัยแรกแย้มเลยนะเนี่ย ใจเต้นหรอ แต่ว่าไปถ้าสองคนนี้คบกันน่าจะเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะ เฮ้เฮ้กลับมาได้แล้วมั้ง เออ เวยเวยทำไมคุณชายตระกูลเหอถึงกลายมาเป็นพี่ชายของเธอได้ล่ะ เธอเป็นญาติของตระกูลนั้นหรอ ฉันแอบบอกเธอก็ได้ หัวหน้าครอบครัวอู่อ่ะเป็นพ่อแท้ๆของฉันเอง เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ถ้าเกิดว่าเธอชอบพี่เหลียงฉันจริงๆ งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนช่วยเธอเอง เอ๊ะ เธอคือเธอ ที่แท้เว่ยเว่ยก็เป็นทายาทของตระกูลอู่อย่างนั้นหรอ แล้วทำไมอู่เมิงเมิงถึงเอาแต่แกล้งเธออยู่ตลอดเวลาเลยอะ อย่าคิดมากนะ แม่ของฉันเป็นภรรยาเก่าของพ่อน่ะ แต่งกันก็จริง แต่ก็หย่ากันแล้ว ที่จริงโดนบังคับหย่าต่างหากล่ะ งั้นก็ดี เธอไม่รู้หรอก คนในสังคมน่ะ พวกคนมักจะดูถูกคนที่เป็นลูกเมียน้อยนะ เข้าใจไหม ฉันกลัวว่าเธอจะโดนคนอื่นด่า ขอบใจเธอมากนะ เธอช่วยฉันเอาไว้เยอะเลยล่ะ ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา ฉันต้องช่วยเธออยู่แล้วสิ เยซูหวาน นี่มันโง่จริงเลย อู่เหวยมันเป็นคนชั้นต่ำ มันเหยียบเรือสองแคมชัดๆแต่แกยังไปปกป้องมันอีกเนี่ยนะ หลังเลิกเรียน เดี๋ยวเราจะต้องประชุมใหญ่พวกเราไปรอก่อนดีกว่านะ เธอเดินช้าๆ ไปถึงเร็วก็จะได้ไม่มีคนมาเบียดเธอไง โอเค อู่เมิงเหมิง เธอไม่รีบไปหรอ และจดหมายชี้แจงเรื่องที่เธอลอกแบบกับทำคนอื่นบาดเจ็บนี่เขียนเสร็จหรือยัง ถึงเวลาสอบสวนขึ้นมาแล้วจะแย่เอานะ <laughs> ทำไมเธอพูดแรงแบบนี้ล่ะ แล้วใครใส่ให้นั่น คนอื่นก่อนล่ะ อ่อยผู้คนจนมาช่วยมันเยอะแยะแล้วนี่ อีเพราะยายอุยเหวยคนเดียวเลยทำไมฉันต้องกลายเป็นแบบนี้ด้วยนะฉันจะต้องแก้แค้นมันให้ได้เลย ดูนั่นสิอูเมิงเหมิงขึ้นเวทีไปแล้ว ไม่รู้ว่าคราวนี้จะเล่นแง่อะไรอีกหรือเปล่า ฮะยายนี่ไม่ยอมก้มหัวให้คนอื่นง่ายๆแน่นอน ด้วยความอิจฉาริษยาของฉันทำให้ฉันผลักอูเวยเหวยพี่สาวของฉันตกเวทีจนได้รับบาดเจ็บ เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะว่าฉันกลัวว่าเธอจะแย่งความรักจากพ่อฉันไป ฉันเลยจะมาขอโทษ พี่คะ หนูรู้แล้วว่าหนูผิด ได้โปรดให้อภัยหนูด้วยนะคะ ได้โปรด อย่าแย่งพ่อไปจากหนูเลยนะคะ ใหญ่นี่ หมายความว่าไงอ่ะ อูเหวยเหวยเป็นลูกเมียน้อยหรอ นี่มันน่าด้านเกินไปหรือเปล่า นี่เหวยเหวยตั้งใจจะแกล้งอูเมิงเหมิงแต่แรกงั้นหรอ แต่ก็ว่าอยู่แล้วว่ามันแปลกๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้อูเมิงเหมิงก็น่ารักมาโดยตลอด เธอพูดบ้าอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องรีบหัวเราะที่หลังดังกว่า การที่เห็นนั่นทำแบบนี้ มันก็เท่ากับว่าทำลายชื่อเสียงของพ่อ บางทีมันอาจจะไม่เป็นผลดี อย่างที่นั่นคิดก็ได้ ลูกเมียน้อยเหรอ ดูท่าทางของอูเมิงเหมิงแล้วก็ดูไม่น่าจะโกหก หรือว่าจะเป็นเรื่องจริง พี่คะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าหนูผิด พี่ช่วยขึ้นมาบนเวทีหน่อยได้ไหม พ่ออยากให้หนูขอโทษ พี่ต่อหน้าทุกคน หนูไม่อยากให้พ่อเกลียดหนู ดูจากท่าทางแล้วคงไม่ได้เสแสร้งทำ เหวยเหวยเธอจะขึ้นไปไหม ไม่งั้นน้องสาวเธอได้ร้องไห้น้ำตาท่วมเวทีแน่นอนน่ะ เธอจะไปคุยกับอย่างนั้นทำไมอ่ะ ลูกเมียน้อยน่ะมันถือว่าเป็นความอัปยศมากที่สุดเลยนะ คนแบบนี้มันไม่ควรมีที่ยืน ในเมื่ออูเมิงเหมิงขอร้องขนาดนี้ ฉันก็คงจะต้องขึ้นไปแล้วล่ะ เหวยเหวยอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นเลยนะ ฮะอูเมิงเหมิงนี่มันไม่รู้จักเรียนรู้ซะบ้างเลยนะต้องถึงมือฉันทุกที เมิงเหมิงถ้าเกิดว่าเธออยากจะขอโทษแล้วก็เรื่องนั้นก็ช่างมันเถิดนะจะต้องทำถึงขนาดนี้จริงๆหรอ ถ้าเกิดว่าไม่อยากบอกสถานะของฉันกับคนอื่นเธอก็ไม่ต้องพูดหรอกนะฉันก็ไม่คิดจะพูดเหมือนกันแต่ถ้าเธอพูดแบบนี้มันจะทำให้ตระกูล นักศึกษาพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ร่วมธุรกิจกับตระกูลอู่กันทั้งนั้นอีกไม่นานพ่อก็ต้องรู้เรื่องนี้แน่นอนว่าลูกรักของเขาเนี่ยทำตระกูลของเขาพังไม่เป็นท่า พี่กำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยฉันแค่อยากจะขอโทษพี่เท่านั้นเองถึงขนาดนี้แล้วทำไมยังจะตั้งแง่กันอยู่อีกล่ะ หรือว่าพี่ไม่อยากให้อภัยหนูงั้นหรอ ช่างเธอเธออยากทำอะไรก็ทำเถอะนะ เพราะว่าอีกไม่นานเธอก็ต้องโดนพ่อเล่นงานอยู่ดี พี่คะหนูขอโทษนะคะเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเป็นความผิดของหนูเองหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ไอ้นี่มัน โล่เลยอะช่างเถอะยังไงตอนนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นลูกเมียน้อยอย่างนี่จบเหแน่ นายขึ้นไปเป็นพิธีกรนะแล้วก็ให้สองคนนั้นลงมาเรื่องแบบนี้มาพูดกันบนเวทีมันจะทำลายชื่อเสียงของมหาลัยไปด้วย ไวๆดูปวดใจมากนั่นแสดงว่าเธอเป็นลูกเมียน้อยจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮะไม่รู้จะทำไมเพราะยังไงแกก็โดนคนอื่นด่าอยู่ดีนั่นแหละ อะไรฉันพูดอะไรผิดงั้นเหรอหรือว่าเธอกลัว เมิงเมิงบางทีฉันก็สงสัยนะ สงสัยอะไรเอก สงสัยว่าสมองของเธอน่าจะมีปัญหา แกพูดบ้าอะไรเนี่ยตอนนี้ชื่อเสียงของแกมันป่นปี้หมดแล้วยังจะมีหน้ามาด่าฉันอีกงั้นเหรอ เว่ยเว่ยเป็นอะไรไหม ไม่รู้ว่าอูเมิงเมิงจะทำอะไรเธออีกหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะรุ่นพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ รุ่นพี่กู้นี่ดีจริงๆเลยอะเมื่อกี้พิธีกรขึ้นไปกลางคานก็คงเป็นเพราะว่าเขาช่วยฉันหรือเปล่านะ ในเมื่อรุ่นพี่อยู่ตรงนี้ถ้าฉันขอโทษนั่นอีกทีรุ่นพี่จะมองฉันเป็นคนใหม่หรือเปล่านะ พี่คะรุ่นพี่ช่วยพูดกับพี่สาวของฉันให้หน่อยสิคะเธอยังไม่ยอมยกโทษให้ฉันเลยแต่ว่าฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ ในเมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับผิดสิอูเมิงเหมิงไม่ว่าเธอจะเป็นใครเรื่องก่อนหน้านี้ที่เธอทำผิดก็ว่าไปตามผิดเว่ยเว่ยมีสิทธิ์จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเธอก็ได้ หา ตระกูลกู้ก็เป็นตระกูลเศรษฐีนะเขาก็ต้องไม่ชอบพวกลูกเมียน้อยไม่ใช่หรอแต่นี่ไม่รังเกียจแถมยังปกป้องมันด้วยเนี่ยนะ รุ่นพี่ทำอะไรอ่ะไอ้นี่เป็นแค่ลูกเมียน้อยนะทำไมรุ่นพี่ต้องปกป้องมันด้วยอ่ะ ฉันชอบรุ่นพี่ขนาดนี้แต่ทำไมรุ่นพี่ถึงไม่ยอมมองฉันบ้างเลย เรื่องราวมันเป็นยังไงฉันไม่รู้หรอกนะแต่ยังไงเว่ยเว่ยก็ยังเป็นพี่สาวของเธออยู่ดี พี่สาวบ้าบออะไรฉันไม่มีพี่สาวชั้นต่ำแบบนี้หรอกยีนี่มันอ่อยทางพี่ซูเหลียงแถมยังอ่อยทายาทตระกูลเฮอเอก ฉันไม่มีวันนับยีนี่เป็นญาติหรอก ถ้าเธอไม่รู้ความจริงก็ไม่ต้องพูดหรอก รู้จักสงบปากสงบคำบ้างนะ เว่ยเว่ยไม่ใช่คนแบบนั้นอุเมิงเมิงทำไมเธอถึงขี้อิจฉาขนาดนี้นะ รุ่นพี่ฉันชอบรุ่นพี่ขนาดนี้เลยนะทำไมถึงไม่เข้าข้างฉันบ้างเลยอ่ะฉันเสียใจมากเลยนะรู้ไหมยายนี่มันหลอกพวกพี่ ยายนี่มันไม่เหมือนกับที่คนอื่นเห็นหรอกนะ เว่ยเว่ยเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ได้ยินคนข้างนอกเขาพูดถึงเธอกันใหญ่เลยเธอโดนรังแกหรือเปล่า เหรอ ฉันไม่เป็นไรค่ะพี่เหมือนแค่มาขอโทษฉันต่อหน้าทุกคนเท่านั้นเองแต่ว่าดานพูดอะไรแปลกๆออกไป ไม่เป็นไรก็ดีแล้วพอพี่ไดยินคนพูดแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งมาหาเลยพี่กลัวว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น รุ่นพี่ดูสิที่ฉันพูดมันไม่ผิดใช่ไหมล่ะอุเวยเวยถือโอกาสตอนที่พี่ซูเหลียงไม่อยู่อ่อยผู้ชายคนอื่นน่ะ เมิงเมิงถ้าเกิดว่าเธอคิดแบบนี้ฉันเองก็จนปัญญาแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าฉันจะโมโหเธอจะแย่แล้วก็ตาม ถ้าเกิดเป็นอย่างที่เธอพูดเว่ยๆก็คงไม่ทำเรื่องแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นหรอกนะเมืองเมืองเธอนี่มันใจแคบโลกแคบจริงๆ รุ่นพี่ฉันไม่ได้โกหกนะคะฉันเห็นหมดแล้วทำไมรุ่นพี่ถึงเชื่ออย่างนั้นล่ะทำไมไม่ยอมเชื่อฉัน นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทำแบบนี้กับเว่ยเว่ยนะอู่เมิงเมิงฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก สวัสดีครับผมชื่อกู้หัวเป็นประธานชมรมที่เว่ยอยู่ครับ คนรอบตัวเว่ยนี่มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย สวัสดีครับผมชื่อเหอเลียงเฉินน่ะเป็นพี่ชายของเว่ยเว่ย พี่ชายเว่ยเว่ยเขา ทายาทตระกูลเหอเป็นพี่ชายของเว่ยเว่ย เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะก็เลยเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด อย่างนี้นี่เอง หนีทำไมกัน ทำไมคนที่ไม่รับพร้อมขนาดนี้ถึงได้เอาใจแต่อุยเหวยกันนะ เดินเร็วๆหน่อยสิ นี่คุณไม่เคยสนใจเลยเหรอว่าตอนลูกอยู่ที่มหาลัยจะเป็นยังไงบ้างอะ เหมิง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  ลูกรักของแม่ใครแกล้งหนูบอกแม่มาทำไมอาจารย์ถึงได้โทรเรียกพ่อกับแม่มาแบบนี้ล่ะ แม่ เวยเวยนี่ลูก เวยเวยมั่นกับประธานเยแล้วนี่นา แล้วทำไมถึงมาอยู่กับคุณสายเหอแล้วก็คุณสายกู้ได้ล่ะ นี่ฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรอีกหรือเปล่า พ่อคะ เรื่องของเมืองเมืองหนักกว่าหนูนะ พ่อรีบไปดูน้องก่อนเถอะค่ะ อาจารย์บอกว่าเมืองเมืองก่อเรื่องอีกแล้วมันเรื่องอะไรกันอีกล่ะ เมื่อกี้เพิ่งประชุมกันไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ น้องเขาขึ้นไปขอโทษหนูบนเวทีแต่กลับพูดว่าหนูเป็นลูกเมียน้อย อะไรนะ น้องพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ค่ะพ่อ แต่พ่อกับแม่ของหนูแต่งงานกันก่อนไม่ใช่หรอ หนูก็ไม่น่าจะใช่ลูกเมียน้อยนะคะ โจยูหลินยังจะกอดเด็กนั่นอีกงั้นเหรอ ยังจะมีหน้ามาบอกว่าเป็นลูกฉันอีกงั้นหรือไง ฮึ โอ้ย ตระกูลอูป่นปี้หมดแล้วเพราะแกคนเดียว